สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดไขข้อสงสัยรับวัคซีนโควิดยี่ห้ออื่นมาหากสนใจโมเดอร์นาต้องฉีดกี่เข็มกันแน่จากกรณีที่สถานพยาบาลหลายแห่งได้มีการเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนจองวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ อย่างวัคซีนโมเดอร์นาทำให้หลายคนเกิดความสงสัยว่าหากเป็นผู้ที่เคยรับวัคซีนโควิดยี่ห้ออื่นๆหรือแม้แต่ยังไม่เคยได้รับวัคซีนยี่ห้อใดเลยจะต้องมีการฉีดวัคซีนโมเดอร์นากี่เข็มกันแน่ซึ่งล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมเพจ เฟซบุ๊ก ประชาสัมพันธ์กิจกรรมของโรงพยาบาลเกษมราษฎร์บางแคได้มีการให้ข้อมูลดังนี้หากเคยฉีดวัคซีนซิโนแวคหรือซิโนฟาร์มเข็มที่หนึ่งมาแล้วควรฉีดหนึ่งเข็มในกรณีห่างจากเข็มที่หนึ่งไม่เกินหนึ่งเดือนควรฉีดสองเข็มในกรณีฉีดห่างจากเข็มที่หนึ่งเกินหนึ่งเดือนหากเคยฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มที่หนึ่งมาแล้วควรฉีดหนึ่งเข็มโดยฉีดห่างจากเข็มที่หนึ่งอย่างน้อย หนึ่งถึงสาม เดือนหากเคยฉีดวัคซีนซิโนแวคหรือซิโนฟาร์มทั้งสองอย่างควรฉีดหนึ่งเข็มโดยฉีดห่างจากเข็มที่สองอย่างน้อยหนึ่งเดือนควรฉีดสองเข็มในกรณีฉีดห่างจากเข็มที่สองเกินหกเดือนหากเคยฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาทั้งสองเข็มแนะนำตรวจดูภูมิก่อนฉีดบูสเตอร์หรือรอวัคซีนรุ่นที่สองที่จะเข้ามาหากเคยฉีดวัคซีนซิโนแวคเป็นเข็มที่หนึ่งและแอสตราเซเนกาเป็นเข็มที่สองฉีดห่างจากเข็มที่สองอย่างน้อย สามถึงหก เดือนขึ้นไปหากเคยฉีดวัคซีนไฟเซอร์ทั้งสองเข็มมาแล้วแนะนำรอวัคซีนรุ่นที่สองที่จะเข้ามาหากเป็นผู้ที่ไม่เคยได้รับวัคซีนใดๆมาก่อนเลยควรฉีดสองเข็มโดยฉีดห่างจากเข็มที่หนึ่งอย่างน้อยหนึ่งเดือนขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ